อ้าวขึ้นไปแล้วอ้าวหม้อตั้งใต้หม้อตั้งใต้เอาลงได้แล้วเด้อ ของทุกเจ้าขึ้นแล้วหม้อตั้งใต้เอาลงได้เลย พี่น้องศรัทธาประชาชน ตั้งใต้ก็จะได้ส่งน้ำ นะครับจะได้ไปพร้อมกัน จะได้บ่ย่นมาย่นมาย่อมานั่งลำไปที่นี่นะครับ อาจารย์ประเมศครับอาจารย์ประเมศครับเจอที่กองบริการแป๊บนึงครับ อาจารย์ประเมศวรรณสายเจอที่กองบริการแป๊บนึงครับ เครื่องเสียงเปิดเพลงฟ้อนได้เลยกลุ่มหอคำพญาเมืองลาวเครือข่ายวัฒนธรรมเชียงใหม่จะฟ้อนเล็บ แล้วก็ฟ้อนลำพูนเมืองทองถวายเป็นพุทธบูชาเปิดได้เลยครับ หม้อบูรณคตะตักใต้ก็เอาลงได้เลยนะครับ